งานคิดฮอดผักกูดก็มาจ้า เห็นผักกูดแล้วก็เลยอยากกินแจ่วบองขึ้นมาเลยนะจ๊ะ แซ่บอีหลีจ้า แจ่วบองเฮ็ดเองเด้อจ้า
มาจ้ำแจ่วปลาร้าเนาะ <laughs> ข้าวเหนียวติดมือ บ่ได้ใส่แบบนี้โดนแล้วจ้า คิดฮอดบ้านเด้ <laughs> ปลา ปลาลุงไปตกได้ตัวบักใหญ่จ้า 3 โล กินสองมื้อก็บ่เบิด ห้าคนจ้า พ่อปู่กับแม่ย่านำ เมื่อวานนี้กินเคิ่งโต มื้อนี้เพิ่นบ่กิน <laughs> Paya ก็เอามากินกับแจ่ว ลุงทันได้เลิกงานจ้า ตอนนี้สิ 5 โมงเนาะ ป้ามากินกับแจ่วกับลวกผักกูด แซ่บจ้ะพี่น้อง ปลาก็ซื้อ เอ้ย ปลาก็ซื้อ ปลาบ่ได้ซื้อ ปลาคือปลา ปลาคือปลา ปลาคือปลาแซลมอนนะจ้า แต่ว่าเป็นปลาแซลมอนภูเขาเนาะ เพิ่นเอิ้นน่ะ ภาษา ขออภัยคนไม่ใช้มือด้วยจ้า Paya นึ่งข้าวเหนียวใส่ถุงไว้ ลองค่อยเวฟ อุ๊ย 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 ฮ้อน มื้อนั้นบ่มีคนกิน มื้อปิ้งย่างมื้อแรก โอ้ย ฮ้อน ข้าว ข้าวไปเวฟมันคือแข็งหื้อพี่น้อง แซ่บ แซ่บจ้ะ ผักกูดก็แซ่บ ผักกูดมันเป็นรสชาติจั่งใดก็รสชาติผักกูดนะจ้า บ่มีรสหยังจ้า บ่ขม บ่ฝาด บ่เปรี้ยว บ่หยัง กินกับหยังก็แซ่บ Pa ya ว่านะ เพราะว่ามันบ่มีรสชาติอิหยัง คุ้ยเอา เป็นคนมักคุ้ย กินดากไก่ก่อน ตูดไก่ หมักเอง แซ่บ
Ha det bra, alle sammen. สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ